ตีหนึ่งตีสองเอามานอนบ่
บ่
เบิ่งแต่การเมือง
แม่น
เบิ่งให้หยังเบิ่งให้ปวดสมอง ไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งนู่นเป็นหยัง เออ
มันม่วนเด้
<laughs> ได้เบิ่งอยู่บ่อุ๋งอิ๋งนั่น ได้เบิ่งอยู่บ่อุ๋งอิ๋งว่า
บ่คืออันใด
อุ๋งอิ๋งอีหลาอุ๋งอิ๋งได้เบิ่งอยู่บ่
ได้เบิ่งอยู่
ไปถ่ายคลิปไม่ให้เบิ่งนะเบิ่งอยู่บ่
เบิ่ง
เออไปเบิ่งแนวมันม่วนมันเป็นหยัง
กะเบิ่งตัว กะเบิ่งเอาอันบ้านนี้คนเต็มบ่บ้านนี้นะนม
เต็มมาหลายคืนแล้วเด้
เล่นเล่นอยู่ระยองไหม
เมื่อคืนก็เต็ม
บ่
แมน คืนก่อนก็เต็มคืนก่อนนู่นก็เต็ม
อุ้ย
มาส่งไก่กับยายเนตร แล้วว่า เบิ่งแต่การเมืองปวดหัวแล้วว่ะ ไปถ่ายอุ๋งอิ๋งมาให้เบิ่งก็เบิ่งเบิ่งจนขอบตาดำคือกันแล้วว่ะ มักอยู่บ่อุ๋งอิ๋งนั่น
มักอยู่
มักอยู่บ่ ลูกหลานบ้านเฮาบ่มักได้จังไดเนาะ
มวยไว้เนาะบอสโจคือรูปหล่อเด้อเนาะ
ฮะ
บอสโจรูปหล่อเนาะ
รูปหล่อบ่
รูปหล่อ
เดี๋ยวมาอุบลสมาหาไปเบิ่งเด้อ
ฮะ
ถ้ามาอุบลสมาหาไปเบิ่ง ไปอยู่บ่สมาหาไปเบิ่ง
อย่าตัวเด้
หัว <laughs> อย่าตัวไปอีหลีอยู่ว่ะล่ะ
อุบล
เออ
มาเล่นอยู่หม่องใด
นู่นแล้วฤดูกาลหน้าพู้นแล้ว
มื้อใดบ้าง
บ่ทันได้เช็คงานเดี๋ยวสิมาหาไปเบิ่งดอก ไปกันนะหน่อย
ไปแล้ว
ไปอยู่บ่ล่ะ
ไป สิไปยาวหนาหาดน้ำ
เขาซื้อบัตรนำเด้
บ่เป็นหยัง
บัตร150ซื้ออยู่บ่
ฮะ
บัตร150กล้าซื้อบ่
มันหน่อยตอนนั้น
มันน้อยบ่ <laughs> มา
150นึงวัน นั่นคืออะไรนี่ไปลงใส่
ไปล่ะ
นี่
กล่องนี่ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน กล่องนี้ไปลงใส่นอ
นั่นล่ะเพื่อนก็คุยหลายก็ไปเลย ผู้ใดเบิ่งไก่มา
นะ
ผู้ใดเบิ่งไก่
เอาเบิ่งฟาร์มให้ เอาเป็นคนเบิ่งฟาร์มให้ ม่วนเลี้ยงทำโตก็มีมือนามอยู่มีคนเลี้ยงต่างหากอยู่ ตัวนี้ผมส่งไปใส่นี่ ผมส่งไปใส่นี่ตัวนี้จำได้อยู่บ่เนี่ย <laughs>
จัก
<laughs> จักแล้วเพิ่นว่า โอ้ย
บ่ฮู้นำเด้อบาดนี้
มือบ่ได้ไปถ่ายอีหลาก็มาขายไก่ส่งไก่คือเก่านั่นล่ะผมก็ได้ มือกล้องสาวน้ำยืน มื้อนี้4กล่องเด้ตอนแรกอีกกล่องนึงส่งไปอำนาจ บ่าย 3เข้าบ้านหรือยัง บ่าย 3บ่ทันเข้าบ้านเนาะเดี๋ยวจะมาฝากอีกกล่องนึง มือบ่ได้ไปถ่ายอีหล่ามือกล่องกะมาทำงานในฟาร์มนะครับนี่ มื้อนี้ก็เอา มาส่งรอบ เช้านี้3โต นะครับ นี่ละคันบ่ได้ไปถ่ายอีหล่ากะมาเฮ็ดงานฟาร์มนะครับ เพชรน้ำยืนฟาร์มนะครับนี่นะครับมื้อนี้ ส่งไปเขมราชนะครับให้น้องแม็กนะครับส่งไปมั่นจากคีรีนะครับแล้วก็ นี่กำลังเขียนอีกกล่องนึงนะครับ ห่วย กล่องนี้ส่งไป โอ้ ส่งไปชัยภูมิ จำได้แล้ว นี่เจนิดนะครับรับส่งไก่ชน รับส่งไก่ชนในเขต จังหวัดอุบลไปทั่วประเทศไทยนะครับ เจนิดคนสวย
<laughs>
<laughs> เป็น FC อุ๋งอิ๋งอยู่บ่เนี่ยเป็น FC ลาอุ๋งอิ๋งอยู่บ่
แม่น
เบิ่งอยู่บ่คลิป
เบิ่งแล้วเนาะ FC น้องอุ๋งอิ๋งแล้วเนาะ
บ่ อ๋อ
ให้อุ๋งอิ๋งบอกเลขแน่
<laughs>
อุ๋งอิ๋งบอกเลขยายเด้
ท่องคาถาทีล่ะท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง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 โอมเพียงน่ะนะ <laughs> เป็นยังไงบอสโจว่าถึงบอสโจเมื่อกี้ว่าจังไดก็
บาวโจ้ยรูปหล่อหลายเพิ่นนี่เนาะ
โอ้
รูปหล่อแห้ง
รูปหล่อแห้ง
รอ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 แห้ง มีเมียเหรอได้นี่คันว่ามีเมียจะมาเป็นหลานเขยอยู่
<laughs> มาส่งไก่น้ำเหล้า ประจำนั่นแหละแล้วก็คุยกันเรื่อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงคุยกันเรื่องอีลาอุ๋งอิ๋งนี่แหละนั่นนะครับ นันนิดเราก็ถามไทยเวลาไปถ่ายคลิปไปนู่นมานี่เราก็เบิงนะครับเราก็ถามเป็นจังไดมาจังใดนะครับ เมื่อคืนที่เห็นอยู่ระยองนะมันคลิปเก่าเด้อ ผมมาตั้งแต่วันที่1ที่2แล้ว
บ่เที่ยวนั่นนั่น บ้านเฮาฝนตกนะระยอง
อ๋ออยู่นู่นบ่ตกเด้ล่ะ
เอออยู่ระยองฝนบ่ตกบ่จังว่าถามนั่น
อยู่ แมน ฝนบ่ตกมื้อนั้นฝนบ่ตก โอ้ที่ถามไปนั่นแม่ที่ผมเอาเลี้ยวลงแม่นบ่อ๋อเอาคลิปลงเลี้ยวเพิ่นถามไปว่าฝนตกบ่นะครับนี่เป็น
แม่
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเดี๋ยวมาอุบลสิมาหาไปเบิ่งเด้อ
โอเคอย่าตัวเด้อ
<laughs> ค่าบัตรซื้อเองเด้
บ่ว่า สิไปเบิ่งนี่บ่ไปเบิ่งหยังเด้สิไปขอไอ้นั่นน่ะ
เออ เออ
มาไล่อยู่คออุ๋งอิ๋งกับบ่าวโจแม่ บอสโจแม่
จะไปขอมาลัยอุ๋งอิ๋งกับมาลัยบอสโจ
ขอมาไล่บอสโจกับอุ๋งอิ๋งนะแบ่งแน่
เป็นจังใดเห็นมาลัยแต่ละงานเป็นจังไดนะนิดคิดว่ามันสิปานนั้นอยู่บ่
ฮะ
การเป็นนักฮ้องหมอลำเป็นศิลปินนี่เห็นมาลัยแล้วคิดว่าสิปานนั้นอยู่บ่
บ่ได้คิดว่าสิปานนั้นเด้
บ่
แม่นแต่ว่ามันก็เป็นไปแล้วอะนะ
มันโพดโพเนาะนะนิดเนาะ
อุ้ยโพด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 หลาย
อิหยังกระดอกกระเดี่ยเนาะ
บ่รับตลกผู้เฒ่าบ่
เอาเพิ่นรับอยู่เด้
บ่
เพิ่น
บ่รับสมัครแม่ใหญ่บ่บอสโจ
ไปเฮ็ดกับข้าวก็ได้เด้อล่ะ
ไปเฮ็ดกับข้าวก็ได้
โอ้ยตาแม่นคัก
มื้อละจักบาทตำป่นแซ่บแท้ๆเด้
โอ้ตำป่นแซ่บเนาะ
เฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้
ถามนะนิดบ่เคยเบิ่งเลยบ่บ่เคยออกไปเบิ่งเลยบ่
อันนี้บ่
หมอลงหมอลำนี่ล่ะทั่วไปนี่ล่ะ
โอ้ยหมอลำทั่วไป แต่กี้ก็เป็น FC เสียงอีสานเด้
โอ้ตะกี้เป็น FC เสียงอีสาน
เสียงอีสานเล่นอยู่ไสไปเบิด
โอ้
ในภาคอีสานนี่
ตะกี้ตอนอยู่ยโสหรือตอนอยู่อุบล
อยู่ยโส
ตอนอยู่ยโสแม่นบ่
อยู่บนก็ไปอยู่ไอ้
อืม
แม่ใหญ่นกน้อยมาเล่นอยู่โรงเรียนสามัคคีก็ไปอยู่
อื มเอารับสายก่อน
ฮัลโหลนิน เอาสัมภาษณ์ต่อ
คุย คุยคุยกับลูกค้ารูปหล่อว่าติ
อ่า
<laughs> อัน เดี๋ยว หลังจากเบิ่งเสียงอีสานแล้วก็ได้ไปเบิ่งวงอื่นอีกอยู่บ่บัดตานี้
ไปเบิ่งเสียงอีสานแล้วก็
อืม ช่วงหลังมาอยู่อุบล ก็มา
ตั้งแต่เสียงอีสานเล่นเศร้าๆน่ะก็บ่ไปเบิ่งเลย
โอ้
บ่เบิ่งนี่ล่ะก็มาติดตามของไอ้น้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ
ครับ อ๋อ
ออนซ่อนก็ได้ออนซ่อนบอสโจแม่เราก็มารูปรอแต่เรากินหยัง
เนี่ย เนี่ย
เรามารูปรอแท้
<laughs> ยายนิดถามว่าบอสโจกินหยังคือรูปหล่อแท้
โอ้
ก็กินคือทั่วไปนี่แหละลางเทื่อไปเห็นหมูปิ้งก็แวะห้านหมูปิ้ง
ย เอ้ย
ลางเทื่อเห็น ลางเทื่อเห็นห้านตำบักหุ่งก็กินตำบักหุ่ง อืม
อัน คันมองอื่นนี่เขาสิบอกว่าเราเป็นคนอีสานเด้เขาสิบอกว่าเราเป็นคนบ้านแพงโกสุมเด้เราอยู่โกสุมบอก
โอ้ แม่นอยู่บ้านแพงโกสุมเลย
ป้า ด คนบ้านแพงกับรูปหล่อปานนี้
คุณนะ <laughs> เอาจังซี่
อุ้ยตาอ่อนซ่อนเนาะ
<laughs> นี่นันนิดเล่าตะกี้เล่าอยู่ยโสบัดตานี้เรามาอยู่อุบล ก็มารับ ส่ง
ไก่ชนและสัตว์เลี้ยง
ไก่ชนและสัตว์เลี้ยงคือหมาจังซี่แล้วก็รับนี่คือลูกไส้เล่า ลูกไส้เล่านะมีรถนะครับรับส่งไก่ ทั่ว ประเทศนะครับนี่
แล่นผ่านบ้านเจ้าซุมื้อละบอดโจ
โอ้เล่นผ่านบ้านแพงซุมือเนาะ
ก็บ้านผ่านตัวนอกโกสุมยังสิ้บ่ผ่าน
โอ อยู่ไสนี่เฮารับอยู่ไสนี่
อันใด
มองนี่นะหลังบขส.อุบลเนาะ
บขส.อุบล
มาฮอดบขส.ขี่ลวงมาข้างหลังเลย มองเขารับฝากจอดจักรยานนะเนาะไอ้
แมน รถ
มอเตอร์ไซค์นะเนาะ
แมนจ้ะ
ก็ รับส่งทุกวันยกเว้น
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์หยุด
หยุดหนึ่งวัน
ไปดูมวยบอกเรื่องไง
วันอาทิตย์หยุดพักผ่อน
หยุดพักผ่อน
ไปหาล้อเงินมาใช้หนี้ จะไปยืมในน้าหนุ่มเพชรน้ำยืนอยู่ แล้วแหงวานมาส่งไก่น้ำนันนิดย่ำได้กัน ไอเดี๋ยวจะลงคลิปว่านันนิดไปขอยืมแต่เงิน ยืมตัวเนาะคนเดียวไปใส่หนี้เนาะ ขอยืมก็ว่าได้ขอยืมบอสโจเด้อว่ะ
ก็ยิ้มมาเจอ
เออบอสโจ รวยหลายรวยหลาย
นันนิดเราเป็นคนบ้านคำแดง แม่นบ่
แม่นยโส
คำแดงยโสมื้อนั้นผมไปเสลภูมิน่ะ ไปงาน ไปถ่ายคลิปวงสาวน้อยกระตัดไปทางคำแดงเด้ไปเสลภูมิ อ๋อจากบ้านอย่างจำบ่ได้อยู่ในป่าพุ่นนะนิด เลาะป่าเลาะ อันนั้นไปแต่กระทางดีอยู่ดอกทางดำอยู่จากบ้านอย่างจำบ่ได้
ไม่ใช่บ้าน
ติดโพ้นท้องพุ่นแล้ว
โอ้ยบ้านคำแดงนี่เป็นบ้านศูนย์กลางเลยเด้
อืม
คันไป ต้องถ้าไปบ้านน้องกรุง โพ้นท้องนี่บ้านหวายจังซี่
เออไปทางบ้านหวายนั่นล่ะแมนจำได้
ก็ต้องผ่านบ้านคำแดงล่ะ
แมนแมนเลื่อยไปทางบ้านหวายพุ่นล่ะผ่านคำแดงไปอู้แต่บ้านคำแดงบ้านใหญ่เด้มื้อนั้น
บ้านใหญ่สี่หมู่บ้านเด้
แม่นแล้วก็มีหมอลำนำมื้อนั้นน่ะ
บ่มีดอก
มีผมไปมื้อนั้นห่างกันมื้อเดียวกับสาวน้อยเล่นอยู่เสลภูมิติดโพนทองอ่ะนะมื้อเดียวกันน่ะนะ บุญอย่างน้อมันน่ะนะจำบ่ได้ นั่นล่ะบุญบั้งไฟ
น้องไฟบ่
มีหมอลำนำมื้อนั้น ผมกลับออกมาน่ะโอ้หมอลำอยู่นี่ก็มีตัวนี้ว่าสิพาหน่อยแวะคือกัน
ตี กันดีคักเด้นั่น
ตีกันดีคักบ่
เอ้ย
สัมพ่อลูกไส้
ก็ยังนำกันดีพะโล
ฮะ
แค่นี้ยังอีก
เอามาอีกแล้วเอาซ้ำนี้ล่ะเอาขอบคุณนนิดหลายๆ FC
FC อุ๋งอิ๋งบอสโจ
มา
เดี๋ยวสิไปเล่นญาติพวงมาไล่บอสโจอยู่เด้อ เตรียมตัวไปรอด
โอ้ยตาแม่นคัก
ฮัลโหลค่ะ
นี่ล่ะเวลาบ่ได้ไป นำอีหล่า
ครับผม
นำสาวน้อยกะจังซี่ล่ะผมก็ได้เนาะนะครับ
ได้จ้ะ
มาเบิ่งงานในฟาร์มนะครับเอ้า
ไม่ได้ยินเลย ไงนั่นอ่อนอยู่อ่อนบักกะต่างเลยล่ะ
นี่ <laughs> กะ จังซี่ล่ะคัน
บักกล้าเอาบักอามาโอ้ยจักสิลีตนจักสิสั่งแม่เอ้ย <laughs> ตน
<laughs> เอาเรื่องคนยืมเงินนี่เนาะโอ้เป็นตาสร้างหลายเอ้า
ไอ้กะไร จักสิลีตนจักสิสั่งมันมา
หลังจากที่ ช่วงใดบ่ได้ไป ถ่ายคลิป
ลูกไผเมียมันเนาะ
อีหลาถ่ายคลิปสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็นี่ล่ะเนาะนะครับ ก็มา เฮ็ดงานอยู่ในฟาร์มนะครับเพชรน้ำยืนฟาร์มนะครับ ก็อาศัยนนิดนี่แหละพอได้พึ่งพาอาศัยเวลาส่งไก่นะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ เรื่องของการ สั่งซื้อไก่ก็บดีคือช่วงหน้าหนาวนะครับ เอากระเฮ็ดไปเนาะนะครับนี่มื้อนี้ช่วงเช้า3กล่องมาแรงอีก2กล่องเด้เมื่อกี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับอ่ะขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับ FC อีลาอุ๋งอิ๋งนะครับมื้อนี้มือกล้องผ้ามาคุยกับนนิดนะครับเป็น FC อีลากับขอบตาดำคือกันละนี่ก็ได้นะครับนี่ เบิ่งอีลาจนขอบตาดำนะครับ สาวน้ำเยื่นกับมือกล้องไปใส่หูจักเบิดนะครับ ทักหาตลอด <laughs> เอ้า ฮักอยู่บ่ฮักอุ๋งอิ๋งนั่นฮักอยู่บ่
ฮัก
ฮักบ่โจ
บอสโจแฮงฮัก ฮักหลายฮักบอสโจติดตามตลอดคนนี้หยังก็ว่ารูปหล่อ
อ้าว
แล้วกินข้าวกับอีหยังสันเด้
กินข้าวอย่างก็บอกไปแล้วเด้มาคิดเงินนี่มาคิดเงินนี่มา
บ่
ไปขอนแก่นมันจากคีรี ไป จตุรัสชัยภูมิ แล้วก็ นี่ไปเขมราชกล่องนึงนี่เอาไปฝากให้เขาเลยเด้อนี่เขมราชนี่
เข็มมาลา200 แล้ว
แมนแล้วก็ปาดเขมราช200บาท
โอ้ย200แล้วเนาะ
มาคิดเงินมาคิดเงินนี่ ผมส่งเอง100เดียวได้ผมอยากให้นนิดส่งให้ซื่อๆได้เลยนี่นะเอานะครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพามาคุยกับนนิดเนาะนะครับเป็น
แม่นจ้า
FC อีหลากะคุยกันประจำแล้วล่ะเนาะนะครับเรื่อง
โอ้ต้อง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเรื่องอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ
ไปอันหน้า หารับไก่อยู่น้ำยืน
เราก็เบิ่งคักขนาดเลยนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพอกันคลิปใหม่ครับ